ซาเวียบีซีบุกโดมมากูจะโดนตีไหมเนี่ย เรื่องสีน้ำเงินนะสวัสดีค่ะอรชรกับแก๊ง bionicz นะคะ ตอนนี้ อี พี ที่ห้าแล้วเนาะวันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงกระเทยจะโดนตีหรือไม่นะคะ ลองดูกันนะคะ เพราะได้ข่าวว่าแก๊งสองแก๊งนี้คือดุมาก
สวัสดีครับเห็นเอ่อทางน้องบอกว่า
ค่ะ
อ่า ตามหาตัวอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่จะถามอะค่ะว่าเออถ้าสมมุติว่าจะขออนุญาตใช้สีน้ำเงินด้วยอะค่ะเอออันนี้คือสะดวกไหมหรือว่ามันต้องมีเงื่อนไขยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
เออเอางี้ครับเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆก่อนเนาะแบบจริงๆแล้วอ่ะคนที่ใช้สีน้ำเงินสีแรกก่อนก่อนหน้าผมอ่ะคือ
ค่ะ
บีซี
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ผมกลับขึ้นมาแล้วก็มาขึ้นไทเดนนะครับเขาก็อนุญาตให้ผมใช้อยู่หรือหรือเปล่า
ค่ะ
หรือเปล่าครับ บีซี
ใช้ใช้ใช้ได้เลยครับพี่จริงพี่ตัดสินใจเลยก็ได้ครับเรื่องเนี้ย
อ่าครับก็คือ ผมจะมีตัว ให้ทำหน่อยแล้วกันครับเป็นการพิสูจน์แล้วกันครับว่าจะสามารถทำได้ไหมคือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อนุญาตให้คุณใช้ได้ก่อนเลยคือสีน้ำเงินเนี่ยแต่เป็นน้ำเงินนี้นะครับน้ำเงินนี้ได้ไหม
ค่ะ
เนี่ย
น้ำเงิน
น้ำเงินแบบสว่างอะครับ
เออ น้ำเงินแบบสว่างค่ะค่ะ
ครับผม แล้วก็มีเงื่อนไขคือ
ค่ะ
ให้เวลา ห้าเดือน ถึงไม่เกินหกเดือนนะครับเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
คุณต้องขึ้นเก้าอี้ให้ได้ถ้าเกิดคุณขึ้นไม่ได้ เปลี่ยนสีครับ
ค่ะ
ตอนสมัยซาเวียมาคือใช้เวลาสี่เดือนตอนนั้นเก้าอี้มีทั้งหมดห้าตัว
ค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าตอนนี้เก้าอี้มันมีทั้งหมด เอ่อมีไทเดนสามเก้าอี้หกแต่ว่าหนึ่งเก้าอี้อ่ะเป็นของ ออควีนเท่ากับว่ามีห้า นี่เขาอยู่ในเงื่อนไขไหนอะครับคุณเมโล
อ่า ของ ของของของ bionicz จะต้องเป็นหนึ่งในห้าค่ะ
ธรรมดาถูกไหมครับโอเคครับ
ใช่เป็นธรรมดา
มีอยู่ห้าตัวครับคนต้องขึ้นให้ได้หนึ่งในห้าตัวนั้น
ค่ะ
นั่นแหละครับ
ห้าเดือนนะคะนับจากเดือนนี้เหรอคะ
งี้ผมให้หกเดือนแล้วกันครับ
ค่ะหกเดือนแล้วกันเนาะเพราะเดือนนี้เป็น
ผม
พูดง่าย
เดือนแห่งการฟาร์มเนาะ
พูดง่ายๆภายในสิ้นเดือนเจ็ด
อ่าได้ครับ
ค่ะแต่ว่าอนุญาตให้ใช้ให้ใช้ก่อนเลยใช่ไหมคะ
ถูกปะเอ๊ะหรือว่าสิ้นเดือนหกนะสิ้นเดือนเจ็ดอยู่แล้ว โอเค
อ่าวันที่หนึ่งเดือนแปดนะครับก็คือเป็นตัวตัดสินครับ
อ๋อได้แต่ว่า
ต้องมีประกาศจากสภาก่อนวันที่หนึ่งเดือนแปดเอางี้ดีกว่า
ได้ค่ะแล้วก็ในในช่วงนี้ก็คือให้ไบโอสามารถใช้สีน้ำเงินได้ถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับลงน้ำเงินนี้ได้เลยครับผมจะบอกอย่างหนึงครับจริงๆคนมาขอใช้น้ำเงินเยอะมากนะครับรวมถึงตอนนี้เก้าหนึ่งหนึ่งก็ขอใช้แต่ว่า
ค่ะ
คือมันต่างกับแก๊งคุณตรงที่ว่าเขามีของมาแล้วมีอะไรมาแล้ว
ค่ะ
เนี้ยเราอยากดูแรงผลักดันแล้วนะครับว่าคุณจะทำได้ไหม
confirm อีกทีหนึ่งก็คือพูดง่ายๆวันที่หนึ่งธันวาต้องเอ้ยไม่ใช่หนึ่งธันวาหนึ่งสิงหาก็คือตอนนั้นอ่ะก่อนหน้านั้นก็คือต้องมีการประกาศจากสภาแล้วว่า bionicz ขึ้นไปเก้าอี้แล้ว
ถูกครับ
อ่า
เรานับจากแบบนั้นเลยครับก็คือสมมติว่าคุณทำยังไงก็ได้อะคุณจะตียังไงก็ได้เสร็จแล้วปกติอะเวลาจบแล้วอะครับสภาเขาจะประกาศขึ้นให้เลยถ้าเกิดสมมติว่าคุณชนะสมมตินะ อ่าวันที่ สามสิบกรกฎาคมแบบอะไรอย่างเงี้ยเป็นวันสุดท้ายที่แบบคุณจะไอ้เนี่ยวันดีอะครับนับจากอย่างนั้นเลยครับ